ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในรายการฮีโร่คราฟ TV นะครับ ก็ คงรู้ใช่ไหมที่ผมของหายหมด อ่ะ ก็ตามนั้น ก็ ไม่มีใครคอมเมนต์ quest มานะ ก็จะเอาให้จบแม่งไป part นี้เลย ก็เหลือไปเกาะอย่างเดียวแล้ว นะครับ ไม่ยอมไม่มีใครคอมเมนต์มา ก็ตามนั้นนะครับ ถ้าจบก็จบนะจบเลย นะครับ ผมจะเอาให้แม่งจบ part นี้ไปเลย นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้ เฮ้ยเอ้ย เกือบ <coughs> ก็ผมก็ไม่ได้ เอ้ย ไม่สบาย นะครับ ก็จะออกเงียบๆหน่อย จะพยายามพูดมากนะ ใช่ป่าวะ โอ้ย ไอ้ที่เมื่อวานผมไม่แคร์ก็ แม่งปวดหัวหนักเลยอะ มันเทาลงแล้ว นะครับ ก็เลย มาพยายามแคสให้ท่านผู้ชมดูกัน นะ เผื่อจะคิดถึง หมูขึ้นไปอะไรทำบนนู้นวะ ปัง9อัน เสร็จ <coughs> มันคุ้นๆอย่างหนึ่ง นี่ไง ช่างมัน เราก็จะไปเกาะไหนวะ เกาะ NPC ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะไป อยู่นี้ แต่ขอขุดหินก่อนหินไม่มี แล้วทำไมเราไม่คราฟที่คุณเหล็กวะ ตัดไม้เป็นอย่างแรก เรียบร้อย เหล็ก3อัน ที่คุณเหล็ก สำหรับใครที่ยังไม่รู้ แม่งหมดละ ที่เห็น น่าจะเห็นผมอะไรมือเป็นสีน้ำเงินอะไรเนี่ย ผมไปแต่ง skin ใหม่แล้ว ไม่ได้แต่งอัปเกรดเลยแหละนี่ครับ เป็นไฟครับ ไฟแดงกับไฟน้ำเงิน เดี๋ยวก็อีกหน่อยก็แต่งไฟเขียวไฟเหลือง ทุยไม่ใช่ นะครับ ก็น่าจะไม่แต่ง skin อะไรเพิ่มแล้วนะ เพราะแม่งเต็มตัวแล้วครับ ก็ ไม่สามารถแต่งตรงไหนเพิ่มเติมได้แล้ว นะ part นี้ก็จะยาวหรือไม่ยาวก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ผมจะเอาให้จบไปเลย นะครับ ในเมื่อท่านผู้ชมไม่ คอมเมนต์มานะครับว่าจะให้ผมทำ quest อะไร ผมก็จะจบ ในคลิปนี้เลย นะ ผมก็จะหาซีรีส์ใหม่เล่นแล้ว นะครับ อยากให้ผมเล่นซีรีส์อะไรก็ คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ ขอไอ้ที่มันเป็น Minecraft ได้ไหม เกมอื่นแม่งอะ มันจะอัดไม่ได้ มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ขุดไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ <coughs> ไม่สบายฮะ ก็น่าจะประมาณนี้นะ ไปต่อเพิ่มครับ วัวมาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย มาจากไหนครับ ได้มา1อัน 3อัน กลับก่อนเดี๋ยวตาย เหมือนที่จำได้เหมือนเรามี นี่ไงหนังวัว 5 งอมีหมวกใส่แล้ว part แรกของเรา แล้วโคล่ะ โคตกลงไปกับสายน้ำ ปักก่อนเพื่อความอยู่รอด ไป หมู่บ้าน NPC เหมือนแบบเราจะไปถึงหรือไม่ มันลุ้นกันนะครับ เหมือนหมู่บ้านเป็นบั๊กหรืออะไรปะ เนี่ยแม่งบั๊กมาเนี่ย อย่างน้อยบั๊กก็ไม่โดนในหมู่บ้าน ก็รอดตายหาไปนะครับ ไฟก็ตื้อๆเฮ้ย เสียวตก เอ้ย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  โอ้โห หินหมดอย่างไว จะถึงไหมนี่ หมู่บ้านข้าไปหาแล้ว จะหมดอีกแล้วจะหมดอีกแล้ว อย่าเพิ่งหมดสินาย ไม่จะหมดแล้ว มีลาวาตกมาจากหมู่บ้าน สี่บล็อกคงไม่พอ นั่นไง นี่มีนี่เสริม นี่ หมดแหละ เออ หมดจริงๆ ซอมบี้เกิดดักหน้า นี่ บ๊ายบาย <coughs> ขุดหินต่อ ขุดหินยังเป็นเนี่ยแหละ เอ๊ะได้หินละ ต่อเลย ต่อหินเลย เนี่ยเกิดเยอะ มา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  ไปไป เสี่ยวตกนะเนี่ย ถึง เอ้ยโอ้โหเมื่อกี้อยู่ดีก็ตก เฮ้ย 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 โอ้เสียงสไปเดอร์วันนี้ เสียงไม่ดีเลยวันนี้ โอเคเรามาแล้ว โอ้โห อูกี่ตัววะนี่ เดี๋ยวตกไป อยู่ดีมาชี้ใส่นะโอ้โหมีกี่ตัววะเนี่ย เขามีดักรอคอย โอ้โห ระเบิด อะไรใช่ไหมโอ้นึกว่า creeper อยู่ดีมันกระโดด speed เล่นเรา เนี่ยไม่มีใช่ไหม มาแล้ว ไฟหมดไฟหมดจะเพิ่งยุ่ง ตาย โอ้โหตัวข้างหลัง อ๋ออะไรอะไร โอ้ มีตุ้ยตาย มา สุดโลก โอ้บุกเข้าเหลือแล้ว อ๋อโดนสไปเดอร์ตุ๋ย อ๋อไฟร้อนแรงอ๋อตายเอือ ตายอีกแล้ว รีบไปรีบไป น้องหมู ตาย ไปแป๊บหนึ่งก็ตายแล้ว ไปครับ เนี่ย นี่ได้มาอีก2อัน อย่ากัดนะ ไอตัวเขียวเนี่ยอย่ามานะ อย่ามาอย่ามา ของพี่อยู่ข้างนู้น ไปก่อนก็ได้ นี่หลบ มาข้างนี้ โอ้ยสะดุ้ง โอ้โหมันก็ดักเป็นเว้ย ปะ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 ไปเอาสลบแป๊บ หมอ ไง เนี่ย ตายซะ อยู่ซะแล้วเจ้าเล่นอยู่คอย เมื่อกี้ขนมปังก็มีนี่ว่า ยอมกิน โอ้โห มีกี่ตัวเนี่ย ยอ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 ยตาย มีกี่ตัวเนี่ยถามหน่อย มีโคตรดักเลย จบครับ ไม้ไม้ ไม้ ไม้ นี่ หินก็มีหินก็มี นี่ซ่อมให้เหมือนเดิมครับ ในนี้มีอะไร ปุ๊บโอ้โหเพชร5ก้อน แอปเปิลอีก5อันอันนี้อีกโอ้ธนูอีก64มีอีกหนังสืออีกหนังสืออ่านได้ไหม ก็ยังอ่านไม่ได้นะครับภาคนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วNPC กัน มีไหมเนี่ย มีไหมไม่มี เหมือนโดน กินตับไปหมดแล้ว NPC โดนกินซอมบี้กินตับหมดแล้วครับ ก็เหมือนซีรีส์นี้มีแค่นี้นะครับ น่าจะจบแล้วแหละ อันนี้เอา ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเดี๋ยวรอดูว่าซีรีส์ต่อไปจะเป็นซีรีส์อะไรนะครับ บ๊ายบาย ก็ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ บ๊ายบาย